ถึงแล้วนะคะ วัดเมเก็ทสึอิน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันค่ะ เจอดอก Hydrangea ที่เป็นรูปหัวใจเขาบอกว่าจะสมหวังในความรักนะ ถือว่าคุ้มมากเลยมาวัดเดียวนะคะ ได้ชม สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้สาวแซบลุยเดี่ยวนะ จะพาเพื่อนๆมาชมความงามของดอกอะจิไซนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดเมเกสึที่คามากุระนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็เป็นระหว่างทางนะคะ ที่เราจะเดินไปยังวัดเมเก็ทสึอินนะคะ ก็ลงรถไฟที่สถานีคิตะคามาคุระนะ แล้วก็ออกทางออกทิศตะวันออกนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ที่เหมือนเพื่อนๆเขาเดินกันเนาะ เราก็ เดินไม่ไกล แต่วันนี้แดดแรงมาก ถึงขั้นต้อง พกร่มขึ้นมากางนะคะ ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักนะ หลายร้านเลยนะคะ ทั้งเป็นคาเฟ่แนวใหม่ แล้วก็เป็นคาเฟ่แนวโบราณนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัย เป็นบ้านคนนะคะ ส่วนด้านขวานี่ก็เป็นรางรถไฟนะ ก็จะมีความย้อนยุคมีความเก่านิดนึง อย่างที่เมืองคามาคุระเนี่ยในสมัยก่อนเขาเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่นมาก่อนเนาะ ก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะคะ ดังนั้น บ้านเมืองของเขาเนี่ย ก็คีปลุก <laughs> ความเป็นโบราณเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ พอมาถึงแยกนี้เนาะ เขาก็จะมี แมปนะคะ เราก็ดูป้ายง่ายๆเลย ป้ายข้างบนเขาบอกว่า Meigetsuin Temple เนี่ย ให้ไปทางซ้ายมือ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้เป็นบ้านคนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เป็นคาเฟ่ สดชื่นอ่ะ มีลำธารด้วย ถึงแล้วนะคะ วัด Meigetsuin เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันค่ะ ก็ที่นี่นะคะจะมีค่าเข้าเนาะคนละ 500 เยนนะคะ ถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือวัด Meigetsuin นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัด Hydrangea นะคะ เป็นวัดชื่อดังแห่งคามาคุระนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะ ที่ช่างภาพทุกคนต้องมา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้านะคะ ถูกรายล้อมไปด้วยน้อง Hydrangea ของเรานะคะ ที่นี่เขาก็จะมีค่าเข้านะคะ 500 เยนเนาะต่อคนเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันค่ะ นะคะก่อนเข้าวัดก็ จะต้องกด แอลกอฮอล์ล้างมือกันก่อนนะはい、一人です。
500円でございます。はい。お返しと返還券です。ごゆっくりどうぞ。
はい、ありがとうございます。ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ Meigetsuin นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ ของวัด Meigetsuin นะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในนี้เขาบอกว่าห้ามสัมผัสนะ ซึ่งถือว่าเป็นวัด popular วัดหนึ่งเลยนะ ของคนที่ชอบถ่ายรูปเนาะ สวยมากจริงๆ ที่นี่นะคะเขาก็มีดอก Hydrangea หรือว่าดอกอะจิไซนะ มากถึง 1,000 ดอกนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะ แต่เท่าที่ดูด้วยสายตามันน่าจะเยอะกว่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นสปอตในการชมนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมารับชมนะคะ ก็เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เป็นช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นเข้าสู่ฤดูฝนเนาะก็เป็นฤดูของ Hydrangea ค่ะ เทคนิคของการถ่ายรูปให้สวยนะคะ เราก็จะต้องหาดอกอะจิไซนะที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ แล้วเราก็มายืนอยู่ด้านหน้านี่เห็นปะ เขาก็จะเป็นเหมือนกำแพงให้เรานะคะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ แดดแรงเปรี้ยงป้างมากๆเลย ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะ มีแบบว่ากำแพงแล้วก็ดาดดื่นเต็มไปด้วยอะจิไซ แต่มันร้อนมากๆทุกคน ผู้คนคลาคล่ำมากนะคะ คนเยอะสุดๆไปเลย เดี๋ยว เราจะไปตรงกำแพงกันนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีสีที่แตกต่างกันเนาะ มีทั้งน้ำเงินและม่วงนะคะ ดอกอะจิไซนี่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่ง คนใจโลเลนะคะ เขาว่ากันว่าเพราะว่าดอกอะจิไซนี่เขาเปลี่ยนสีไปมานะ ซึ่งขึ้นอยู่กับค่าความเป็นกรดและด่างของดินนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนไฮไลท์ที่หลายๆคนต้องมานะคะ เพราะว่าเป็นพิกัดถ่ายรูปเด็ดนะ นะคะ ก็จะมีบันไดและดอก Hydrangea นะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงจุดไฮไลท์นะคะ ที่เป็น photo spot ของตรงนี้นะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย อาจจะถ่ายรูปยากนิดนึงนะคะ แต่นี้ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศเนาะ ว่ามีดอกอะจิไซ มีบันได มีประตูทางเข้าวัด แล้วก็มีสาวแซ่บนะคะ はい、一人お願いします。นี่นะคะ เราก็จะเข้าไป อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณสวนด้านในนะคะ ที่มีดอกไอริส บานแล้วนะคะ แล้วก็มีการแต่งสวนแบบเส้น ก็จะมีกองหินนะคะ แล้วก็มีรูปปั้นเต่าเนาะ บริเวณนี้นะคะ ก็รายล้อมไปด้วยต้นเมเปิลนะคะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ตรงนี้ก็สวยเช่นกันค่ะสำหรับปีนี้เนี่ยก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีบริเวณไฮไลท์เนาะ ก็คือเป็นห้องที่เป็นช่องหน้าต่างวงกลมนะ ซึ่งเขาไม่เปิดให้ชมนะคะ ปกติเราต้องชมจากด้านนู้นเนาะ แล้วก็ถ่ายภาพย้อนออกมาก็จะเห็นดอกไอริสเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง photo spot นะคะ ที่ได้รับความนิยมของช่างภาพเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบึงนะคะ ที่เขาจัดสวนไว้อย่างสวยงามมากๆเลย ก็ถ้ามีโอกาสได้กลับมาเที่ยวอีก ยังไงเดี๋ยวจะรอดูนะคะ แล้วก็จะไม่พลาดเข้าไปชม ห้องที่มีหน้าต่างวงกลมนั้นนะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศงามๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศ 28 องศากับแดดร้อนสุดๆสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นที่ชื่นชอบของช่างภาพนะคะ ที่มาเยือนที่นี่เนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ มีรองเท้าเกียร์ มี Ajisai แล้วก็มีจิโซซังนะคะ ตรงส่วนนี้ก็เป็นบริเวณของสวนดอกไอริสนะคะ ก็เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมเช่นกันนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคมนะคะ มาพร้อมกับ Ajisai เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนสวนญี่ปุ่นที่เขาจะตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าชมเนี่ยก็มีค่าเข้าชมเพิ่มอีก 500 เยนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่น่าเสียดายมากห้องนี้นะเป็นห้องที่มีหน้าต่างวงกลมเนาะเขาไม่ได้เปิดนะเราก็เลยอดเห็นเลยแต่ว่าเราเข้าไปเดินตรงสวนด้านในนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ หน้าวัดนะคะแล้วก็ สวนสไตล์เซนที่เขามีการตกแต่งด้วยหินนะคะ ใครที่ชอบความเป็นเซนความเป็นญี่ปุ่นแบบ traditional นะก็ที่นี่ใช้ได้เลยสวยงามนะคะ นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นความสนุกของการดูดอก Hydrangea นะคะถ้าใครเจอดอก Hydrangea ที่เป็นรูปหัวใจเขาบอกว่าจะสมหวังในความรักนะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้เจอแล้วหนึ่งดอก อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือกรงกระต่ายนะคะแล้วก็มีเจ้ากระต่ายอยู่ข้างใน ไม่รู้เห็นกันไหม เนื่องจากวัดเนี่ย ชื่อเหมือนดวงจันทร์นะเขาคนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าบนดวงจันทร์มีกระต่ายนะคะก็เลยมีเจ้ากระต่ายเนี่ยเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็น story นะคะ ของกระต่ายและดวงจันทร์
อ๋อมีชื่อ
เฮ้ยน่ารัก
มีชื่อโม
น้องมีชื่อด้วยใช่ไหมคะ
สาระ
จะบอกว่าวันนี้สาวแซ่บไม่ได้มาคนเดียวนะมากับน้องซิ่งอีกแล้ว <laughs> ตอนต้นคลิปเราแยกกันเดิน เพิ่งกลับมาวนเจอกัน มีชื่อว่าอีหยัง มีชื่อโมโมซาระนะคะ
โมโม
แล้วก็มีเนโรด้วย มี3ตัว น้องกูต่ายน่ารักจุง
เปิดพัดลมให้กระต่ายด้วยเหรอ
อันนี้อะไรเป็นการวัดองศาเหรอ อ๋อว่าแบบ
ไอ้นี่เวลากินข้าวใช่ไหมใช่ไหมนี่น่าจะใช่ นี่ไงชูเปอร์เซ็นต์
อาหารอ๋อ เวลาให้อาหาร
ใช่แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ
นอนไหม <laughs> มีนอนตรงไหน
นอน
ตัวหนังสือเรือนราง อันนี้นะคะ ก็เป็นรูปปั้นที่อยู่บนหลังคาวัดนะคะ ซึ่งเรามองไกลๆตอนแรกเราก็เอ๊ะแบบ เป็นรูปสัตว์อะไรนะคะ อันนี้คือหน้าเนี่ยเป็นคนแล้วก็ ไม่มีเท้าแต่เป็นลักษณะไม่รู้กระโปรงหรือหางนะคะ ก็มาเจอที่ป่าไผ่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นถ้ำนะคะ พอเดินเข้ามาก็มีป่าไผ่อยู่นิดนึง ให้เราได้พอชุ่มชื้นหัวใจ เทียบกับตัวน้องซิ่งนี่คือป่าไผ่สูงและใหญ่มากนะ เทียบกับสาวแซ่บบ้าง ถือว่าคุ้มมากเลยมาวัดเดียวนะคะ ได้ชมดอกไม้ทั้ง Hydrangea ไอริชนะคะ ได้ชมสวนสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีป่าไผ่อยู่ด้วยนิดนึงนะคะ ถึงแม้จะไม่อลังการงานสร้างเท่าที่เกียวโต แต่ก็สวยงามใช้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีออกชมพูนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ